จากนี้ไปเนี่ย พยายาม ทำใจให้เบิกบานที่สุด เป็นเครื่องสักการะของคนยาก แม้เราจะเป็นคนล้มเป็นคนล้มละลาย ทั้งชีวิตเหลือเพียงแค่กายกับใจที่เปี่ยมล้นด้วยศรัทธา แต่เราจะทำจิต ให้มันว่าง จากกิเลสให้ได้มากที่สุด จะทำอย่างไรล่ะ ในเมื่อกิเลสเนี่ย มันยังมีอยู่ จะให้มันว่างได้อย่างไร เราก็อาจจะสงสัย แล้วก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ด้วย ด้วยความเชื่อของเราทั้งหลายก็เชื่ออย่างนั้น แต่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ชี้ให้เราเห็นว่า จิตของเราทุกๆดวงเนี่ย มันมีความว่างจากกิเลสอยู่ เพราะจิต มันสะอาดปภัสสรมิตทังภิกขเวจิตตัง จิตนี้ประภัสสร ภิกษุทั้งหลายจิตนี้เป็นประภัสสร คือมันสว่างเรืองรัศมี ใส สะอาดอยู่ ตัญจโคอุปกเลเสหิอาคันตุเกเสหิอุปาลิทัง จิตนี้เศร้าหมองแล้ว เพราะกิเลสจรมา คำว่าจรมาเนี่ย มันเป็นเหมือนแขก อาคันตุเกเสหิ อุปกิเลเสหิอุปกิริทัง กิเลสจรมาชั่วครู่ชั่วยามแต่มาทุกทีจิตเราก็เศร้าหมองทุกทีเหมือนกัน มาตอนไหน ก็ตอนที่อายตนะภายใน อายตนะภายนอกเกิดผัสสะกระทบสัมผัสกัน ตาเห็นรูป หูได้ฟังเสียง จมูกดมกลิ่น ลิ้น ลิ้มรส กายกระทบสัมผัส ใจกระทบกับอารมณ์ ในขณะใดที่มีการกระทบสัมผัสระหว่างอายตนะภายนอกกับอายตนะภายใน เราขาดสติ ไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะเพียงพอ มันก็จะเกิดอุปาทานเลย แต่ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะที่ฝึกฝนอบรมไว้ มีความแคล่วคล่องว่องไวพอสมควรแล้ว มันก็จะเฉย รู้ทันแล้วก็วางทันที พูดง่าย พูดตามตำราทั้งผิดทั้งถูกแหละ แต่ด้วยความเป็นจริงมันเป็นเช่นนั้น ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะที่แคล่วคล่องว่องไว ตากระทบรูปปั๊บวางตรงนั้นเลย หูกระทบเสียงปั๊บวางตรงนั้นเลย จมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัส ใจกระทบกับอารมณ์ความตรึกความนึกความคิดวางตรงนั้นทันที กิเลสตัณหาไหลเข้าไม่ถึงจิต เพราะ ไม่ให้ค่า ไม่ให้ราคา ไม่ให้ความสำคัญ อุเบกขาสมบูรณ์ปั๊บ จิตว่างเป็นปกติ ดูดีๆเนี่ย ตอนนี้มีใครกลัวผีบ้าง ไม่มีเลย ใครโกรธ ไม่มี ใครกำลังมีความกำหนัดราคะ ไม่มี เพราะเรากำลังมีจิตจดจ่อ อยู่กับลมหายใจ ส่วนหนึ่งก็อยู่กับลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ แต่บางคนบางท่าน มีจิตจดจ่ออยู่ที่เสียงอาตมาพูดลงไป พูดอะไร จะพูดอะไรต่อ เมื่อจิตเรามาจับจ้องอยู่ที่คำพูดคำจาที่เป็นธรรมะ จิตก็ลืมเลย จิตอยู่กับอารมณ์ปัจจุบันไม่ได้ส่งออกนอก เมื่ออยู่กับปัจจุบันอารมณ์คำว่ารักโกรธเกลียดกลัวอิจฉาริษยามันจึงเกิดไม่ได้ ผู้ที่ฝึกฝนชำนิชำนาญบ้างพอสมควร อาจจะใช้สติกำหนดที่เสียง เกิดดับเกิดดับเกิดดับที่หูเนี่ย หายไปเหมือนกัน จริงๆแล้วจิตทุกๆดวงเนี่ยมันมีเวลาว่าง ว่างจากกิเลสความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาริษยา น้อยเนื้อต่ำใจอาฆาตพยาบาทจองเวรเนี่ย เมื่อเราเจริญพระกรรมฐานเมื่อไหร่ จะใช้ลมหายใจเฉยๆลมหายใจเพียวๆหรือจะพุทโธ พุทโธ พุทโธกำกับ สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง หรือแม้แต่ยุบหนอพองหนอ พร้อมกับท้องพองพองหนอ ท้องยุบยุบหนอ หยุดก็หยุด สติแปะอยู่ที่ท้องพองท้องยุบจิตก็ลืม ลืมอดีตลืมอนาคตเพราะจิตมันเกิดได้ทีละเรื่อง ดูดีๆนะ จริงไม่จริง จิตเราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทีละเรื่องทีละอย่าง เวลาโกรธความเมตตาก็หายตายเลย เวลาเมตตาเกิดความโกรธก็ตายสนิท เวลาที่มันกล้าความกลัวมันก็ตายเวลาที่มันกลัวความกล้าไม่รู้ว่าหายไปไหน เวลาที่ใจอยากจะให้อยากจะแบ่งอยากจะปันความตนีก็ตายสนิท แต่เมื่อเรามีความตนีถี่เหนียว ความเมตตาอยากจะแบ่งอยากจะปันมันก็ไม่รู้มันตายไปแต่เมื่อไหร่ จิตเรานี่มันนิดเดียว จะบอกว่าปลายเข็มบ่ เล็กก็ไม่อะไรไม่มีอะไรจะเล็กเกินจิตแต่พื้นที่มันเนี่ย เกิดขึ้นได้ทีละเรื่อง ฉะนั้นเมื่อเราหลอมจิตมาอยู่กับลมหายใจอยู่กับองค์ภาวนา มันก็ไม่แวบไปรักไม่แวบไปชังไม่แวบไปโกรธไปเกลียดไปกลัว แต่ถ้าส่งจิตออกนอก ออกนอกกาย ไปอยู่กับอดีตบ้างไปอยู่กับอนาคตบ้าง เอาแหละความทุกข์ก็เกิดแน่ๆ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจึงสอนให้เราอยู่กับปัจจุบัน อตีตังนานวาคะเมยะอปติกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง แต่พระองค์สอนให้เราอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันนี้ หายใจเข้ารู้ปัจจุบัน หายใจออกรู้ปัจจุบัน จิตแนบแน่นอยู่กับ จุดลมกระทบ ในขณะที่เราเจริญอานาปานสติ เราได้ยินได้ฟังมามากพูดได้กันทุกคนนั่นแหละ หลายคนหลายท่านก็ปฏิบัติได้ปฏิบัติถูก จนจิตมีความนิ่งจิตมีความสงบ วันนี้ก็อยากย้ำเติม อยากย้ำอยากเพิ่มอยากเติม ให้เราเน้นเข้าไปตรงนี้ ให้เราเห็นว่าจิตเราแท้ๆทุกดวง มันไม่ได้โกรธตลอดเวลามันไม่ได้โลภตลอดเวลามันไม่ได้กลัวตลอดเวลา สรุปว่าจิตเราเนี่ยมันมีความว่างจากทุกข์จากกิเลสอยู่ พระพุทธองค์จึงชี้ให้เราสังเกต ยะถาวิมุตตังจิตตังปัจจเวคติ พึงพิจารณาตามจิตที่หลุดพ้น มีทุกคน ที่ใจเราว่างจากกิเลส มันไม่ทุกข์มันไม่ร้อน สบายสบายเห็นชัดๆก็ตอนนี้แหละโยม ลองดูสิ เวลาหายใจเข้าลองดูว่าลมกระทบตรงไหน เวลาหายใจเข้ามันจะรู้สึกเย็นกว่ากันนิดนึง เวลาหายใจออกมันจะรู้สึกอุ่นกว่ากันนิดนึง มันจริงไม่จริงดูดีๆ ต้องเป็นพยานนะ สันทิฏฐิโกผู้ศึกษาและปฏิบัติจะพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโกปฏิบัติได้ให้ผลได้ ไม่จำกัดการที่นี่และเดี๋ยวนี้ เอหิปัสสิโกเป็นสิ่งที่เรียกให้มาดูท้าพิสูจน์ โยมจะเป็นพยานให้พระพุทธเจ้าไหม ลองดูสิ หายใจเข้ารู้ ลมกระทบที่ปลายจมูกบางท่าน กระทบที่ปลายจมูก บางคนจมูกโด่งๆแล้วก็ปลาย งุ้มๆนิดหนึ่งก็จะปะทะ ตรงที่ปลายจมูกงุ้มๆลงนั่นแหละ แต่ถ้าบางคนริมฝีปากบานๆดังแมบๆไปเนี่ย มันก็จะถูกสั้นดังไปเด้ ถูกริมฝีปากด้านบน ยิ่งเราใส่แมสเนี่ยมันจะทั้งโพรงจมูกเลย เวลาหายใจเข้า มันก็จะกระทบทั้งหมด เพราะมันไม่เด่นที่ใดที่หนึ่ง ก็จะเย็นหน่อย เวลาหายใจออกลมมันออกมาทั้งรูจมูกแล้วมันกระทบที่แมสหน้ากากอนามัย แล้วมันก็วนแล้วเกิดอาการร้อนวาบ จริงไม่จริง มันยิ่งเด่นทีนี้ มันยิ่งจับอารมณ์ได้แม่นจับอารมณ์ได้มั่น เราก็รู้อยู่ตรงนั้น เวลาใดที่จิตเราแนบแน่นกับลมเข้าลมออก นั่นแหละ มันวางนะ จากรอบหนึ่งสองรอบนาทีสองนาทีห้านาทีสิบนาที จิตเริ่มวางอดีตได้มากขึ้นวางอนาคตได้มากขึ้นมาอยู่กับปัจจุบัน มันเหมือนกับการถ่วงดุลเนี่ย ถ้าพูดอีกทีเหมือนกับการหาบน้ำ เป็นการถ่วงดินถ่วงดุลจิต ไม่ให้อดีตไม่ให้อนาคตมาลาก เราเคยหาบน้ำ หรือคนทำงาน กระทรวงยุติธรรมจะเห็นตาชั่งของกระทรวงยุติธรรม พอดีเลยนะ สมาธิได้ยินหลวงพ่อสมภพท่านพูดว่า มันเป็นคำสมาธิสมะแปลว่าสม่ำเสมออาทิแปลว่าอย่างยิ่ง ถ่วงดุลจิตรักษาจิตให้อยู่อารมณ์อันเดียวสม่ำเสมออย่างยิ่ง จะยุบหนอพองหนอก็ตามพุทโธก็ตามไหวนิ่งก็ตาม ถอนจิตจากอดีตถอนจิตจากอนาคตมาอยู่กับปัจจุบันถ่วงดุลพอดีพอดี เมื่อมันถ่วงได้เมื่อไหร่จิตไม่แวบนั่นแหละนิ่งนั่นแหละสงบ สงบลง สงบลงสงบลงสงบลง เมื่อมันมีความสงบดีๆความตั้งมั่นก็เกิด ตั้งมั่นนั่นคืออันสมาธิ ความสงบคือจิตไม่วอกแวกแล้ว เย็นแล้ว สมาธิบางทีอาจจะเดินไปเดินมาทำการทำงาน พูดจาอยู่แต่จิตมันนิ่ง จดจ่อมั่นคงตั้งมั่นไม่หวั่นไหว แต่จิตสงบมันจะเย็นลงเย็นลงเหมือนเราโยนก้อนหินแล้วโยนอะไรลงในน้ำ ปั๊ม แล้วก็ค่อยจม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  แตะพื้นตึ๊บ นิ่ง ปีติ ปาโมทย์ ความสุข เกิดได้ดิเนี่ย เมื่อมันเกิดความสุขเนี่ยมีผลทั้งกายทั้งจิตด้วย ร่างกายก็หลั่งสารแห่งความสุขออกมา บางทีก็บรรเทาโรคภัยไข้เจ็บ ได้จริงๆอยู่นะ แม้แต่ผู้เป็นมะเร็งหลายคนแล้วที่รู้จัก หาย หายเพราะการเจริญสมาธิ ทำไม เพราะจิตมันว่างจิตมันวาง เมื่อจิตมันวางมันก็ว่างจากอารมณ์ ไม่เครียด ฝ่อ เชื้อมะเร็งฝ่อ ลุกลามต่อไปไม่ได้ แต่ถ้ามีความเครียดเป็นตัวเร่งเลยทีนี้เหมือนกินของแสลง ยิ่งเครียดยิ่งกังวลโรคก็จะลุกลามได้ง่าย แต่ผู้ที่มีธรรมในใจ อาศัยการปล่อยการวางรักษาจิตให้อยู่กับอารมณ์ปัจจุบันนี่แหละ จะเดินไปเดินมายืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด เดินไปข้างหน้าถอยกลับมาข้างหลังลืมตาอ้าปาก มีสติรู้เนื้อรู้ตัวอยู่เสมอ หลวงปู่ดูลได้ให้มรดกพวกเราไว้ ฝากลูกหลานไว้ กินไม่หมดเลยนะ หลวงปู่ดูลบอกว่า จิตที่ส่งออกนอกเนี่ยเป็นสมุทัย ผลที่เกิดจากการส่งจิตออกนอกเนี่ยเป็นทุกข์ คือนอกกาย ส่งจิตออกนอกกาย ไหวนิ่งเห็นครูบาอาจารย์บางรูปท่านทำอยู่ยกมือ อันนี้ก็กาย จิตอยู่กับกาย กายเนื้อ อิริยาบถบัพพะ ดูลมหายใจอานาปานปัปพะ เห็นไหม แต่ถ้า รู้ตัวทั่วพร้อม จะลืมตาอ้าปากกระดิกพลิกแพง แม้แต่กระพริบตา รู้ลงไปลึกๆเป็นสัมปชัญญะ สัมปชัญญะปัปพะ แม้แต่กายคตาสติ เมื่อดูลมหายใจพอสมควรสิบนาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีจิตนิ่งลงนิ่งลงนิ่งลง เริ่มอารมณ์เป็นหนึ่ง บางท่านก็อาจจะเสพสมาธิ ให้อยู่กับความสว่างของจิต สามสิบนาทีชั่วโมง สองชั่วโมง ให้จิตมีกำลัง แล้วก็มาพิจารณาอวัยวะน้อยใหญ่ เริ่มตั้งแต่ผมเนี่ย ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก จริงๆผมเส้นเดียวก็พอ หรือจะเอาฟันมาเล่นถอนฟันมาเล่น ไม่ได้ถอนฟันจากปากมาจริงๆแต่เอาสติสัมปชัญญะ พิจารณา ฟันมันเป็นอย่างไร ลักษณะเป็นอย่างไร มีคุณอย่างไรมีโทษอย่างไรเป็นทุกข์อย่างไร คงทนไหมสะอาดบริสุทธิ์ไหม ก็จะเห็น มันเที่ยงไหมมันเป็นทุกข์ไหม พิจารณาอย่างเดียวแจ่มแจ้งแจ่มแจ้งแจ่มแจ้ง มันก็จะถอนออกมา ความยึดมั่นถือมั่นจะถูกถอนออกมาทีละหน่อยทีละหน่อยหรือจะเอาหนังมาดู ลอกหนังตนเองเล่น แต่จิตต้องนิ่งอยู่พอสมควรแล้ว ไม่วอกแวกแล้ว ลอกหนัง หนังกำพร้าที่ห่อหุ้มร่างกาย โอ้พระพุทธเจ้าสอนเราเนี่ย ทั้งๆที่เราก็พอจะรู้ แต่กิเลสมันหลอกมันลากมันจูง ก็หลงรักหลงชังกันอยู่เนี่ย ส่วนหนึ่งก็หลงหนังนี่แหละ ไม่ได้มีอะไรเลย คนคนหนึ่งถ้าลอกหนังกำพร้าออก ปั้นเป็นก้อนก็เท่ากับพุทราแค่ผลเดียว โยมลองดูลองพิจารณาคำสอนพระพุทธเจ้าสิ เราคนคนหนึ่งในเมื่อลอกหนังเราออกมาหนังกำพร้าเนี่ย ลอกออกมาแล้วก็ปั้นเป็นก้อนเท่ากับพุทราแค่ผลเดียว ไม่ได้มากมายอะไร แต่ที่เราดูว่าผิวสว่างผิวกระจ่างใส ผิวขาวอมชมพู ไม่มีฝ้าไม่มีกระ นั่นเกิดจากบุญ บุญจากเป็นผู้ เคยถวายผ้าไตร ถวายผ้าจีวรให้กับพระ ยิ่งพระอริยบุคคล ประกอบกับเป็นผู้ไม่มักโกรธ เป็นผู้ไม่โกรธเป็นผู้มีเมตตา อานิสงส์ก็ส่งให้เป็นผู้มีผิวพรรณงดงาม ผิวกระจ่างใสขาวอมชมพู แต่ผู้ที่มักโกรธ อาฆาตพยาบาทจองเวร ไม่เคยทำบุญให้ทานไม่เคยล้างห้องน้ำ ไม่เคยถวายผ้า เป็นคนมักโกรธ สุดท้ายผิวพรรณก็เศร้าหมองเป็นฝ้าเป็นกระกระด่างกระดำ แต่ทั้งสองเนี่ยทั้งผิวงามทั้งผิวไม่งามเนี่ย ลอกออกมาก็เท่ากัน เหมือนกันเมื่อลอกหนังกำพร้าออกมาปุ๊บ ใต้หนังกำพร้าลงไปก็คือน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง ไหลเอิบอาบอยู่นี่ กลิ่นฟุ้ง คาวคละคลุ้งอยู่นี่ แต่ด้วยกลไกของธรรมชาติบางทีก็น่าน่ารักเด้ ร่างกายนะ พูดถึงธรรมชาติ เมื่อมีแผลปั๊บร่างกายเขาจะรู้ตัวก็จะหลั่ง น้ำเหลืองออกมาเพื่อป้องกันเชื้อโรค มันมีเซลล์กลัวตายอยู่ ในร่างกายนี่ มีเซลล์กลัวตายมันจะรีบรักษาตัวมันทันที แต่ด้วยความเป็นจริงมันแค่นั้น เมื่อลอกหนังกำพร้าออกก็จะเห็นน้ำเลือดน้ำเหลืองเส้นประสาทต่างๆ กระจัดกระจายโยงใยกันไปทั่ว มันก็น่าแปลกเมื่อหนังไม่เป็นแผลเนี่ย เราจะขยี้ยังไงจะจับยังไงจะดึงยังไงก็ไม่เจ็บ แต่ถ้าเป็นแผลนิดเดียว แค่ลมพัดลมเป่าก็เจ็บ ยิ่งน้ำร้อนลวก ไฟไหม้หนังกำพร้านั้นหลุดออกไป โทษของมันจะเอายังไงล่ะทีนี้คุณก็มาก แต่โทษ ก็สำหรับคนที่ไม่พิจารณาอย่างเราท่านทั้งหลายเนี่ย ก็ไปหลงยึดมั่นถือมั่น ไปยื้อไปแย่งไปแต่งไปเติม ตนเองก็หลงตนเอง เย่อหยิ่งว่าตนเองสวย ตนเองหล่อผิวงามผิวดีกิเลสก็มากเลยแต่นะ พิจารณาตามได้อย่าเชื่อเด้ ถ้าเห็นว่าตนเองผิวพรรณดีก็มีความ มั่นใจ เขาใช้คำว่ามั่นใจ พร้อมที่จะล่อฝ่ายตรงข้าม ให้มาสนองตอบ ความต้องการของตนเองผู้ชายก็เหมือนกัน ถ้าส่องกระจกเราเห็นรูปโครงหน้าตาสวดทรงองค์เอวผิวพรรณงดงาม อ่าก็มั่นใจแล้วหลอกผู้หญิงได้แล้ว ดูโลกเนี่ยฟังแล้วก็นึกถึงสิ หลอกหักอก ผู้หญิงก็เหมือนกัน เมื่อสำรวจรูปร่างหน้าตาผิวพรรณ ตนเองได้ว่ามั่นใจแล้ว ก็พร้อมที่จะหลอกฝั่งตรงข้าม คนจริงก็มี บางคนก็มีความรักความปรารถนาดี ต้องการเป็นคู่ชีวิตจริงๆ แต่ถ้าไม่มั่นใจก็ตุ้มๆต่อมๆไม่กล้า แต่ถ้าเห็นว่าตนเองมั่นใจแล้วก็กล้า มันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องของธรรมชาติ แต่ถ้าเรามองความจริงลงไปทีนี้ ทุกคนก็เกิดมาเพื่อแก่เพื่อเจ็บเพื่อตาย ในเมื่อร่างกายมันเป็นอย่างนี้เกิดมาเป็นทุกข์เนี่ย ในการบริหารชีวิตให้รอดไปได้แต่ละวัน ตื่นขึ้นมาก็ต้องล้างหน้าแปรงฟัน อาบน้ำอาบท่าหาอาหารมากิน ต้องแต่งเนื้อแต่งตัวทำการทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำ ก็ดิ้นรนกันไปอย่างเนี้ย จะร่ำจะรวยก็ตามจะยากจะจนก็ตาม จากความแข็งแรงเป็นหนุ่มเป็นสาวก็เกิดเป็นวัยกลางคนเป็นผู้ที่อายุมากขึ้น เรี่ยวแรงถดถอย แก่ชราคร่ำคร่าสุดท้ายก็ตาย ก็วนไปเวียนมา เกิดจากท้องแม่แล้วก็ตายเน่าเข้าโลง ถ้ากระแสบุญกระแสกุศลยังมีห่อหุ้มจิตนำพาดวงจิตไปอยู่ก็จะ เวียนเกิดเวียนตายจากมนุษย์สู่มนุษย์จากมนุษย์สู่เทวดาจากเทวดาสู่มนุษย์วนเวียนอยู่เนี่ย แต่ถ้าเผลอไปทำบาปทำกรรมด้วยความประมาทด้วยความไม่รู้ จากท้องแม่มาสู่โลงจากโลงสู่นรกจากนรกสู่เปรตอสุรกายสู่สัตว์เดรัจฉานสู่นรกวนไปเวียนมาอยู่นี่ เพราะไม่เข้าใจ